ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนวันที่1ถึง15 เมษายน จะมีวันที่ 8 เมษายนเนี่ยดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตรศุกร์พฤษภสมทบตุลจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งข้าวเกลือเลือล้นพ้นประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพ ดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีนำหน้าดวงชะตาจะก่อเกิดสิ่งที่ดีทางการเงิน หลังวันที่ 8 เมษายนไปนะครับดาวศุกร์ให้คุณรุนแรงนะครับไปก่อไปสร้างบางท่านได้หยิบจับเงินก้อนมีโอกาสทางการเงินเพิ่มเข้ามามากขึ้นบางท่านมีเงินก้อนไหลเวียนผ่านมือเข้ามานะครับมีสิ่งที่ดีทางการเงินเกิดขึ้นกับชะตาแน่นอนนะครับตั้งแต่วันที่ 8 ไป 1 เดือนเต็มนี้เลยนะครับ ก็ในดวงชะตาเนี่ยแต่ว่าในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 เนี่ยดาวพระศุกร์โคจรร่วมกับดาวพระราหู นะครับต้องระวังรายจ่ายนะครับอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะครับไม่เช่นนั้นจะถูกโกง หรือไม่ได้คืนมีการทวงหนี้เกิดขึ้นได้นะครับหรือได้ช้านะครับนะในช่วงนี้เนี่ยนะครับระวังการถูกต้มตุ๋นหลอกลวงแก๊งมิจฉาชีพแก๊งตบทรัพย์ต่างๆนะครับต้องระวังและรอบคอบในความเป็นไป นะครับในดาวศุกร์เนี่ยโคจรร่วมดาวเจ้าเรือนอริบางท่านนั้นนะครับมีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับบุตรบริวาร เสียเงินไปกับบุตรบริวารลูกหลานเด็กลูกศิษย์ลูกน้องนะครับหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับรายจ่ายสุขภาพของตัวเอง เช่นซื้อยา นะครับ หรือกิจกรรมเกี่ยวพันกับสุขภาพทุกรูปแบบหรือซื้อของใหม่มาทดแทนของเก่าที่พังไปหมดไปหรือเสียไปก็เกิดขึ้นได้มีรายจ่ายเกี่ยวกับการสังคมการติดต่อการเดินทางระยะสั้นนะครับเกิดขึ้นกับชะตา มันรวมไปถึงว่าบางท่านจะมีแนวทางในการสร้างทรัพย์ใหม่เกิดขึ้นกับดวงชะตา ในดวงในเดือนนี้เนี่ย ดาวศุกร์ร่วมกับดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะมีโอกาสเกิดโชคในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับหรือว่ามีเงินง่ายๆเข้ามานะครับอยู่นะในดวงเนี่ยมาลักษณะนั้นแต่ว่าดาวศุกร์ร่วมกับพระราหูเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆให้มากทุกรูปแบบทุกประเภทนะครับนะแต่ว่าหลังวันที่ 8 ดาวศุกร์ร่วมกับดาวมฤตยูก็จริงแต่ว่าได้ตำแหน่งโดดเด่นนะครับจะมีเงินแบบคาดไม่ถึงเข้ามา จะมีเงินก้อนโตก้อนใหญ่เข้ามาสู่ชะตาหรือมีเงินแบบคาดไม่ถึงมีเงินแปลกๆนะครับท่านใดที่ใช้เทคโนโลยีในการหาทรัพย์ก่อทรัพย์จะมีสิ่งที่ดีเข้ามา มีเรื่องพิศวงทางการเงิน <laughs> มีเรื่องนึกไม่ถึงมีเงินเข้ามาเกินคาดคิดหรือค้าขายมันขายได้มากขึ้นอะไรแบบนี้บางท่านได้เงินจากต่างเพศได้เงินจากเพศตรงข้ามได้เงินจากคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองคู่กรณีคู่หุ้นส่วน ก็เกิดขึ้นได้นะครับหรือมีต่างเพศเข้ามา เกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับบางท่านมีแผนการทางการเงินร่วมกับคู่นะครับจะเกิดสิ่งที่ดี นะครับในดวงชะตาเนี่ยมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าบางท่านจะมีการปันส่วนแบ่งส่วนเงินเพื่อไปทำอะไรบางสิ่งที่ไปลงทุนหรือไปทำบางอย่างนะครับมีการแบ่งส่วนเงินออกเป็นส่วนๆนะครับเกิดขึ้นก็ได้มีกิจกรรมปันส่วนเงิน ในดวงชะตาเนี่ย ผมเจาะไปในเรื่องของความรักกับการเงินเนี่ยนะครับท่านใดที่โสดมีโอกาสพบรัก นะครับท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วหาเงินร่วมกันมีแผนทางการเงินร่วมกันดีนะครับนะแต่ว่าช่วงนี้เดือนนี้เงินจะดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่รายจ่ายเกินคาดคิดเกิดขึ้น ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนที่3ตนุสหัชชะ เป็นดวงชะตาที่จะมีโอกาสติดต่อสื่อสารเจรจามากขึ้นเดินทางระยะใกล้ไกลเกิดขึ้นหรือมีการมีกิจกรรมร่วมกับญาติสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับมีกิจกรรมสื่อสารติดต่อคอนเน็กเจรจานะครับเกิดขึ้นกับชะตาบางท่านได้ติดต่อเพื่อนต่างจังหวัดญาติต่างจังหวัด นะครับมีการเดินทางกระทันหันเกิดขึ้นกับชะตา ในช่วงวันที่1ถึงวันที่14ดาวอาทิตย์เนี่ยยังอยู่ราศี มีน นะครับท่านใดที่มีบุตรบริวารเนี่ย ต้องระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือ มีเรื่องเสียทรัพย์พ่อบุตรบริวารหรือมีบริวารบางคนถือดีกล้าต่อปากต่อคำ นะครับนะก็เกิดขึ้นได้นะครับบางท่านจะได้เจอบริวารเก่าก็ได้นะหรือเจอคนที่อายุน้อยกว่าเก่าๆที่เคยเจอมาก่อน นะครับจะแปลอีกหนึ่งว่า ต้องระวังมีคนเลื่อยเก้าอี้หรือมีมาขวางหูขวางตา พร้อมที่จะมีปากเสียงกับคุณมีคนนินทาคุณลับๆนะก็เกิดขึ้นได้อิทธิพลมีคนทำให้คุณเสียชื่อก็เกิดขึ้นได้นำเรื่องราวไม่ดีของคุณไปเล่าก็ได้นะครับมีผู้ใหญ่เนี่ยมีผู้ใหญ่นะครับทำให้อึดอัดใจต้องระวังมีเรื่องอึดอัดใจเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับคนที่อาวุโสกว่าหรือมีญาติพี่น้องมีคนในครอบครัวนั้นเจ็บป่วยเกิดขึ้นกับชะตา จริงๆเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตานะ ตั้งแต่วันที่19เมษายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะโคจรไปทับดวงชะตา ทับกายสังขาร นะครับพลังงานสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยจะบังเกิดเกิดขึ้นและเกิดมานะครับนะถ้าเป็นดวงเมืองเนี่ยต่างชาติจะเข้ามาลงทุนนะครับจะมีข่าวดีตั้งแต่19เมษายนไป8เดือนหลังก็คือ1ปีนี่แหละนับจาก19เมษายนไป1ปีนะครับโอกาสจากต่างประเทศโอกาส ในการบริหารประเทศจากชุดใหม่อะไรอย่างเงี้ยจากรัฐบาลชุดใหม่นะครับจะนำความเจริญเข้ามาสู่ดวงชะตาเพราะว่าดาวพฤหัสทับดาวอาทิตย์ในดวงเมืองด้วย นะครับโอกาสในการลงทุนโอกาสในการขยับขยายนะครับเรื่องสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยเกิดขึ้นกับดวงเมืองดาวอาทิตย์คือดาวราชการผู้นำ นะครับนะต่างๆนะครับถูกดาวพฤหัสบดีเนี่ย ทับ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสได้ระบบการบริหารจัดการบ้านเมืองใหม่นะครับนะเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับผู้นำใหม่ ระบบบริหารใหม่นะครับแม้กระทั่ง ประเทศต่างชาติใหม่ๆที่ไม่เคยมาลงทุนก็อาจจะมาลงทุนนะครับนะเกิดโปรเจกต์ต่างๆมากมายโดยเฉพาะ เกี่ยวพันกับต่างประเทศดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรทับดวงเมือง นะครับนะแต่ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษดวงก็จะเป็นเช่นกันนะดาวมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินของท่านอยู่ยังมีดาวพฤหัสจะทับดวงชะตาแล้วก็ดาวพระเสาร์ของท่านโคจรอยู่จุดลาภะ ดาวการงานเป็นจุดลาภะ การงานใดๆที่คุณทำจะก่อเป็นลาภผลก่อเป็นผลประโยชน์บางท่านได้รางวัลจากงานได้ผลงานได้ความก้าวหน้าในวงการในวงงานบางท่านเกิดช่องทางรายได้เสริมช่องทางรายได้พิเศษเกิดขึ้นกับชะตา สำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยพื้นดวงดีเนี่ยก็จะดีมากนะปีนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะ ผมมีอยู่3ศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ผมใช้จริงกับชีวิต นะครับแล้วก็แบ่งปันให้คนใกล้ตัวเกิดเรื่องดีๆมากมายนะครับนะ3ศาสตร์นี้เนี่ยผมใช้เปลี่ยนแปลงจากติดลบจนผมมีเงินหลายล้านนะครับจริงๆอ่ะผมเป็นคนดูดวงตัวเองเป็น แต่ผมรู้เนี่ยว่าดวงผมเนี่ยไม่รวยไม่มีอ่ะนะเอาง่ายๆคือไม่มีนะครับนะแต่ว่าบ้านก็ไม่มีมรดกนะครับแต่ก่อนผมจบปริญญา2ใบเป็นวิศวกรกับราชการครูเนี่ย เคยเป็น2อาชีพนี้แล้วก็ชีวิตติดลบ แล้วก็ค้นหา วิธีการเปลี่ยนดวงชะตา คือดวงคนรวยคนจนเนี่ยมันมีจริงนะมันมีจริงไม่ว่าคุณจะเกิดฐานะยากจนขนาดไหนวันหนึ่งถ้าดวงบอกว่ารวยก็จะรวยมันคือตำแหน่งกรรม มันเป็นนกลไกของกรรมตำแหน่งดวงดาวสามารถอ่านกรรมในดวงชะตาได้นะครับก็จะมีดวงคนรวยคนจนทีนี้ผมไปหาจุดเปลี่ยนแปลงผมเจอ3ศาสตร์นี้ศาสตร์แรกมีชื่อว่าจิตศาสตร์แล้วก็พุทธศาสตร์แล้วก็โหราศาสตร์ จิตศาสตร์เนี่ยเป็นความลับในการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาในเชิงธรรมชาติเชิงนามธรรมที่ผม เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วก็ไปศึกษาต่อนะครับนะแต่ก่อนเนี่ยผม ชีวิตมันล้มเหลวผิดหวังอกหักแฟนทิ้งติดหนี้นะครับนะผมใช้วิธีเนี่ยจิตศาสตร์เนี่ยนะครับผมกลั่นกรองเป็นองค์ความรู้และประสบการณ์ของผมไว้ นะครับนะพลิกชีวิตผมจนผมมีหลายล้านนะครับนะท่านใดอยากจะรู้ข้อมูลลับนี้นะครับในคอร์สสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านเป็นศาสตร์ของพระฤาษีโบราณ ด้วย เป็นศาสตร์ที่มัน รวมเอาวิธีการนะครับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับเข้ามาอยู่ในคอร์สนี้นะครับเป็นข้อมูลเด็ดข้อมูลลับนะครับผมส่งให้ไปให้ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งเขาก็ใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเช่นกันหลายท่านนะก็เข้าไปเรียนแล้วนะครับก็ท่านใดอยากจะเรียนนะเป็นคอร์สออนไลน์เป็นข้อมูลลับข้อมูลเด็ดง่ายๆเอาไปทำไม่ใช่กรรมฐานไม่ใช่นั่งสมาธิไม่ใช่อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นวิธีง่ายๆที่คุณก็สามารถที่จะทำได้ดีกว่าไม่รู้ข้อมูลนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับระดับจิตเรานะครับเพื่อดึงพลังงานดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านนะครับในคอร์สออนไลน์ลงทะเบียนเข้าเรียนได้ทันทีนะครับ เลือกเวลาเรียนเองได้สบายนะครับเรียนซ้ำได้ตลอดชีวิตต่อมามีอีก2ศาสตร์คือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์นะครับอันนี้ก็เป็นนิมิตผมก็ว่าได้ คือ พุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์เดี๋ยวเราจะเอามาสร้างเป็นวัตถุที่มีพลังงานในตัว นะครับโดยใช้ตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้านั่นคือหลักวิชาโหราศาสตร์ หาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าที่ถูกโศลกกับดวงชะตาเรา นะครับหรือที่ดีกว่าดวงชะตาเรานะครับแล้วก็นำพุทธศาสตร์ก็คือเป็นอักขระธรรมชั้นสูงในศาสนามาลงอักขระยันต์แบบวิธีพุทธศาสตร์ นะครับ หานะครับในตำแหน่งดวงดาวที่ดีนะครับเป็นการรวมสองศาสตร์มาอุ้มดวงชะตา ก็คือได้ยันหรือเครื่องรางหนึ่งนะครับที่เรียกว่ายันนวคุณมหายันโบราณนะครับนะก็คือแต่ก่อนมีคนเห็นแสงยันกลางหลังผมนะตอนผมไปทำกรรมฐาน นะครับนะประสบการณ์บอกกล่าวที่ค่อนข้างเยอะนะครับต้องไปดูกับแอดมินนะอันนี้เอามาเพียงส่วนหนึ่งให้ดู นะครับก็เนี่ยอย่างผู้หญิงท่านนี้เขาบูชายันนวคุณไปเขาส่งเลขบัญชีมาให้ผมดู3 ล้านนะ เขาบอกว่าบูชายันนวคุณได้รับเงินเสน่หาจากคุณแม่มา2 ครั้ง4 ล้านนะครับ นะถูกคุณแม่บุญธรรมนะถูกหวย3 งวดขอบพระคุณอาจารย์ที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆสาธุประสบการณ์แต่ละท่านแตกต่างกันไประยะเวลาแตกต่างกันไปนะครับนะอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งผมก็ทำให้ตัวเองมาก่อนนะครับเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ทำให้หลายท่านนะครับนะเกิดเรื่องดีๆมากมายบางคนได้งานใหญ่โครงการใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับแต่ว่าเป็นความเชื่อในศาสตร์นี้แต่ผมแนะนำจิตศาสตร์มากกว่านะครับนะก็ท่านใดอยากจะเบื่อหน่ายกับชีวิตอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับลองดูนะครับสามศาสตร์ที่แนะนำนี้ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างหรือหน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดีครับ